สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นายอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็พาชมความน่ารักของลูกสมุนในฟาร์มค่ะ ฟ้าหลังฝนค่ะทุกคน ตกทั้งคืนทั้งวันนะแต่ตกไม่มากนะคะ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยจ้า เห็นได้ยินไหมได้ยินเสียงไอ้หมาปิ้งมันเห่าไหมน่ะ ได้ยินไหมเราที่ทำไมดื้อกันจังอะลูก ไปเอานกที่ไหนมากินกันเนี่ยหึแล้วจะไปยุ่งกับนกหงส์หยกยายนะ ไม่ได้นะ จะบอกให้นะแมวของยายนะไม่เคยยุ่งกับนกนะลูก รู้เรื่องไหมเนี่ย เนี่ยสองแสบลูกแมวป่าค่ะ ดื้อมากเลยค่ะ มีอาหารให้กินก็ไม่ค่อยกินนะชอบกินของคาวไปจับนกจับกระรอกนะล่าสุดนะคะกำลังจะไปกวนนกหงส์หยกนะคะ อย่าไปยายไม่ให้ไปดื้อเปล่าฉุนเนี่ยคือส้มฉุนนะคะ อย่าไปนะหมาปิ้งเห่าอยู่นะ หมาปิ้งกัดไม่รู้นะ ส้มจี๊ด จี๊ด แม่เองไปไหนเนี่ย หืม แม่ไปไหนลูก มันสวยนะแมวส้มนะ แต่ว่าเขาไม่ค่อย อยู่บ้านกันเท่าไหร่นะ ให้อาหารยังไงเขาก็ไม่ค่อยอยู่ เห็นไหมเนี่ย จ้องจะไปนู่นจะเดินไปตรงนู้นตรงนู้นก็จะเป็นกรงนกหงส์หยกของพี่นานะ เขาจะไปนั่งมองคือแบบ หมั่นเคี้ยวมากฉันอยากกินแกเหลือเกินอะไรประมาณนั้นน่ะนกก็หนีเข้าไปอยู่ข้างในกันหมดแต่เขาทำอะไรไม่ได้แต่ว่าก็ทำให้แมวทำให้นกกลัวได้เหมือนกัน นี่แม่มันกำลังท้องอีกนะ เดี๋ยวแม่มันท้องเรียบร้อยแล้วนะงวดเนี้ยพี่นาจะ จับทำหมันแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว ไม่รู้กี่ตัวงวดเนี้ยโน่น ไปอยู่บ้านผู้ชาย ไม่รักดีจริงๆนู่นข้ามถนนไปอยู่บ้านผู้ชายมืดค่ำก็ข้ามถนนไปโอ้ยเสียวรถจะเหยียบมัน แมวป่ากับแมวบ้านนี่คนละเรื่องเลยเนาะทุกคนเนาะ เลี้ยงเพราะว่า เอาบุญนะเพราะว่าเขามาขอข้าวกิน ก็ให้เขากินให้เขาอยู่แต่ว่าเขาก็กวน สัตว์เลี้ยงเราเหมือนกันนะ ล่าสุดก็เล่นลูกไก่แจ้ไปหนึ่งตัวนะ ตอนนี้ก็เลยทำให้รัดกุมขึ้นนะคะตอนนี้ลูกไก่แจ้ก็เริ่มโตแล้วค่ะ ก็กินเขาไม่ได้แล้ว อันนี้ลองถ่ายคลิปยาวเป็นแนวตั้งนะเพราะว่า แนวตั้งคือ มันเป็นอะไรที่ เขาเรียกอะไร เขาเรียกมันอินเทนมันทันสมัยใช่ไหม ยาวๆเขาบอกว่ามันเก่าแล้วอะไรประมาณนั้น จริงๆพี่นาทำ Facebook พี่นาก็ถ่ายแนวตั้งอยู่แล้วค่ะ ฝนตกทั้งคืนทุกคน ชุ่มฉ่ำทั้งคืนทั้งวันค่ะก็ เนาะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวมหาสารคามนะคะ อำเภออะไรนะพี่นาจำไม่ได้ที่เขื่อน ลวกเขื่อนแตกอะไรประมาณนั้นเนาะก็ได้รับความเสียหายจาก พืชผลการเกษตรกันเยอะมากเลยก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนเลยสู้ๆค่ะเอาตัวเองให้รอดปลอดภัยเนาะ ธรรมชาติ ก็คือสืบเนื่องมาจากฝนตกหนักในทุกๆวันนี่แหละค่ะ นี่ก็ตกโอ้โห ทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันค่ะแต่ว่าตกไม่มากค่ะตกพอแบบว่า ชุ่มฉ่ำนะคะ ต้นไม้พอสดชื่นค่ะ นอนเห็นไหมเนี่ยเฝ้ายาย เมื่อไหร่ยายจะไปไหนเนาะ เมื่อไหร่ยายจะไปไหนเนาะจะไปเล่นแมวยายซะหน่อยเอ้เล่นนกยายซะหน่อยเจอเลยนะ ส้มฉุนส้มจี๊ด คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะทุกคน ให้ดูความน่ารักของสัตว์เลี้ยงนี่แหละ อ้วนมากเลยทุกคนดูดิ เขากินอะไรที่มันเป็นขาวๆมันจะอ้วน ค่ะพี่นาก็ขอขอบคุณนะคะพี่ๆน้องมันอาจจะไร้สาระไปหน่อยนะสำหรับคลิป แต่มันก็คือความสุขเนาะ ไม่ได้เดินไปนู่นแล้วค่ะทุกคน เดินไปแพะก็ร้อง เสียงระงมเลย ทักทายนั่นแหละแต่เสียงแบบโอ้โหแม่แม่แม่ ส่วนสามแสบของพี่นาก็จะอยู่บ้านหลังนี้นะคะเนี่ยสามแสบ สามแสบสามซนเขามีความสุขมากค่ะมีของเล่นให้เล่นกินอยู่นอนกันเงียบเปิดประตูยังไม่ออกเลยค่ะทุกคน เขาชินกับการอยู่แบบนี้นะคะเขาไม่ชอบที่จะออกมาข้างนอกเมื่อเช้ามีแมงเม่าหลงเข้าไปตัวหนึ่งเขาก็เล่นกับแมงเม่าเนาะไม่กินแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแมวป่าเนี่ยโอ้โห กินหมดแล้วค่ะแมงเม่านี่อยู่ในนี้นะสามแสบ คุณหนูอ่ะสามแสบเขาเป็นคุณหนูทุกคน ไม่ดื้อไม่ซนไม่อ้อน น้องปังปังน้องมีตังน้องมีสุขอยู่ในนี้นะคะเมื่อเช้าก็มาเล่นด้วยเอาอาหารมาให้ทำโน่นนี่ให้อุ้ย ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ชุ่มฉ่ำมากๆเลย และพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ นี่ ดูแมวอ้อนค่ะแมวอ้อน ไปสิ ก็ยายเอาอาหารวางไว้ให้เต็มไปหมดอ่ะ เอ็งไม่ไปกิน ไปส้มจี๊ดไปกิน